สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่นาก็จะพามาเก็บผักไชยาค่ะ หรือผักคะน้าเม็กซิโกนะคะ หรือผักผงชูรสนะคะ หลายชื่อหน่อยนะคะ เขาเรียกกันมาอย่างนี้นะคะ แม่ก็จะปลูกไว้อยู่ที่ สามสี่ต้นนะคะ พอได้กินค่ะ นี่ค่ะก็จะพามาเก็บแต่ยอดอ่อนๆของเขานะคะ ไปทำอาหารกันนะคะ วันนี้ วันนี้เมนูของแม่ก็คือ ผัดผักไชยาใส่ไข่ค่ะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ เมนูปลอดสารพิษเลยค่ะ วันนี้ค่ะ เก็บแต่ยอดอ่อนๆเขานะคะ นี่เลยค่ะ ระวังอย่าให้โดนยางนะคะ เพราะเขาจะมียางอยู่นะคะ ถ้าโดนนิดนึงก็อาจจะมีอาการคันระคายเคืองนิดๆนะคะ แต่ไม่เยอะค่ะ นี่ค่ะ ยิ่งเด็ดยิ่งเพลินเลยค่ะ หน้าฝนอย่างนี้นะคะ ยิ่งเด็ดเขาก็ยิ่งแตกยอดอ่อนค่ะ เก็บกินไม่ทันเลยค่ะ สามารถนำไปประกอบอาหารอย่างอื่นได้นะคะ ลวกจิ้มกับน้ำพริกก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ แม่ก็เก็บมาได้กำหนึ่งพอแล้วนะคะ จะเห็นสีขาวก็คือยางเขานะคะ เดี๋ยวแม่จะต้องนำเข้าไปล้างให้สะอาดก่อนค่ะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เด็ดใบใหญ่ๆเขาออกไปนะคะ แม่ก็จะให้เหลือยอดๆแบบนี้ค่ะ ส่วนก้านไหนที่ดูจะแข็งหน่อยแม่ก็จะเลาะเปลือกเขาออกนิดนึงนะคะ เพื่อให้เขามีความกรอบค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเตรียมไปหั่นกันดีกว่านะคะ นำเข้าไปหั่นกันค่ะ นี่แหละค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หั่นได้แล้ว เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ แม่ก็จะต้มน้ำนะคะ เอาไว้ลวกผักเขานะคะ ใส่เกลือนิดนึงค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ลงไปค่ะ ที่แม่ต้มก่อนเพราะว่าใส่เกลือใส่น้ำตาลจะช่วยทำให้เขามีความกรอบนะคะ หวานอร่อยค่ะ ใครจะผัดไปเลยก็ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้วิธีนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าแม่เคยผัดแล้วโดยไม่ใช้วิธีต้มแบบนี้นะคะ เออ ไม่ใช่ต้มสิคะ ต้องแบบว่าลวกนะคะ เพราะเราลวกแค่ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวค่ะ ไม่นานนะคะ หนึ่งหรือสองนาทีก็เอาเข้าไปแช่น้ำเย็นได้เลยค่ะ เพราะเคยทำแบบผัดไปแล้วนะคะ คือเขาจะมีความเหนียวอะค่ะ ไม่ค่อยกรอบค่ะ แม่เลยมาใช้วิธีนี้ดูนะคะ ปรากฏว่าเวลาผัดแล้วเขาจะมีความกรอบนะคะ อร่อยค่ะ หวานค่ะ นี่เลยค่ะ ลวกเสร็จแล้วเราก็นำมาแช่น้ำเย็นนะคะ ไปค่ะ เราไปตั้งกระทะเลยค่ะ ใส่น้ำมันเล็กน้อยนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ ก็แม่ก็จะตำพริกกับกระเทียมนะคะ เป็นพริกแห้งนะคะ ใครจะใช้พริกสดก็ได้ค่ะ แต่แม่ชอบใช้พริกแห้งนะคะ พริกแห้งกับกระเทียมตำรวมกันค่ะ ผัดให้ข้าวหอมเลยค่ะ เอาละค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ เราก็จะตอกใส่ ตอกไข่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ ตอกใส่ ตอกไข่นะคะ <laughs> ใส่ลงไปสองฟองค่ะ ขยี้ขยี้เขานิดนึงค่ะ ความหอมของการผัดนี่ทำให้เราจามได้เลยนะคะ เอาละค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะนำผักไชยาที่เราแช่ไว้เมื่อสักครู่นะคะ แช่น้ำเย็นไว้นะคะ ลงมาผัดได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเครื่องปรุงก็ไม่เยอะแล้วก็ผัดง่ายๆนะคะ อร่อยๆค่ะ เอาละค่ะ ปรุงรสนิดนึงนะคะ ด้วยน้ำปลานะคะ ส่วนเครื่องปรุงรสของแม่ก็จะมีไม่เยอะนะคะ มีน้ำปลากับแค่น้ำมันหอยแค่นั้นนะคะ สองอย่างค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เหยาะน้ำมันหอยลงไปสักหน่อยหนึ่งนะคะ แค่นี้นะคะ เป็นอันเสร็จค่ะ ผัดอีกสักนิดนึงค่ะ ให้เขาเข้ากันนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่เลยค่ะ เอาละค่ะ จัดจานกันดีกว่านะคะ เรียบร้อยแล้ว สุกแล้วค่ะ ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ไปค่ะ จัดจานเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ผัดผักไชยาใส่ไข่นะคะ ง่ายๆค่ะเพื่อนๆ บ้านไหนมีนะคะ ลองทำดูนะคะ บ้านเพื่อนคนไหนมีลองทำดูนะคะ ง่ายๆค่ะ อร่อยค่ะ สามารถทำเมนูอย่างอื่นได้นะคะ ผักไชยาใส่ในก๋วยเตี๋ยว หรือว่าราดหน้าก็ได้นะคะ ทำเป็นราดหน้าก็ได้ค่ะ ลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ